มาแล้วครับ วันนี้ทำอาหารกินอีกหนึ่งวันนะครับ ผมไปได้นี่มา มะเขือม่วงนะครับ มะเขือม่วง เดี๋ยวผมจะมาผัดกับหมูสับให้ทานนะ หลังจากที่เรา หั่นมะเขือไปแล้วนะครับ ก็ทำกับข้าวกัน ติดเตาครับ ไฟไม่ต้องแรง กลางๆน้ำมันอยู่นี่ เอ๊ะหรือใช้น้ำมันหมูดีใช้น้ำมันหมูดีกว่า ใช้น้ำมันหมูดีกว่าลืมไป ครับ เชฟอย่างเราต้องน้ำมันหมู นะครับ พอประมาณนิดนึง กระทะอันนี้เป็นกระทะสแตนเลส ร้อนเร็วแรง กระเทียมลงนะครับ อยากได้กระเทียมนิดนิด หอมเจียวกระเทียมให้เหลืองก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ หมูสับลงไป ไม่ต้องเยอะหรอกครับ หั่นหมูนะสักประมาณสักขีดนิดนิด ก็อย่าให้แรงนะครับ เอาครับอยากหอมหอมก็ใส่เต้าเจี้ยวครับ อยากหอม หมูสุกสัก 50% ก็เอามะเขือลงครับ เนี่ยหนึ่งลูกพอดีเลยได้หนึ่งจาน ประมาณ ชอบน้ำไหมครับ เติมน้ำไปนิดนึง นิดเดียว เพราะผมต้องการให้เขานุ่ม ให้มะเขือเขานุ่ม กรรมวิธีครับทำไงไม่ให้มะเขือนั้นดำ ปิดฝาครับ เราจะปิดฝาอย่างนี้ครับจนกว่าเขาจะ สุกนุ่มได้ที่ เดี๋ยวมาดูกันครับ ดูกันหน่อยสิครับ โอ้โห โอเคครับ กลับด้านบ้างนะครับเอาครับปรุงรสครับ ปรุงรสผมใส่น้ำตาลทราย นิดเดียวประมาณ1ช้อนชา1ช้อนชาเท่านั้น น้ำมันหอยครับ ตามชอบ ผักเขียวสินะ นี่ก็ใกล้ได้แล้วนะครับเนี่ยชอบนุ่มแค่ไหนนิ่มแค่ไหนก็เอาเลยนะครับ ผมทำให้แม่ทานก็ ขอทิ้งไว้นานสักนิดนึง อีกรอบครับโอ้สวยงามครับ โหระพา ขาดอะไรหนอ พริกแดงพริกส้มใส่ไปครับ อันนี้ผมอ่อน ผ่อนไฟลงแล้วนะครับ ขาดสิ่งที่ทำให้หอมครับ น้ำปลาข้างกระทะ เดี๋ยวจะดับไปหรือเปล่าไฟดับไปนิดนึง <laughs> ใส่ให้น้ำปลาหอมแล้วนะครับโอเคครับดับไฟ เรียบร้อยครับอีกหนึ่งเมนู อยากให้หอมอ่ะใส่นิดนึง พริกไทยครับพริกไทย ทานสิครับไม่ต้องชิม ระดับนี้แล้ว หมายถึงว่าทำบ่อยๆนะครับเราก็จะได้ประสบการณ์ ทักษะ skillful ก็จะเพิ่มมากขึ้น สีสันนะครับ เทเลยดีกว่าของดีน้ำนิดๆเรียบร้อยครับผัดมะเขือม่วงครับ